สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ เจอกันช่วงเวลาทำงานอีกแล้วนะ บ่ายสามโมงเกือบจะครึ่ง กำลังออกไปส่งของครับเข้างานกะบ่าย เดี๋ยว ภารกิจของหงแดงนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์คืนนี้ก็จะยกพลบุกไปเยือน The ไอ เอ็กซ์ ใช่ไหม <laughs> เออ ไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ ก็ ตีสองครึ่ง เป็นรายการคาราบาวคัพนอกน็อกเอาท์แพ้ตกรอบนะครับ เพราะนั้น แน่นอนหงแดงก็เล่น สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์นะครับ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีก มาตลอด ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดคาดมากนักนะครับ หลายๆคนก็คงทราบคนดีว่ายังไงอาร์เนอร์ชล็อต rotation แน่นอนนะครับ แต่จะโรมากหรือโรน้อยเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องทางที่จะสนับสนุนช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะรักทีมไหนชอบทีมไหนไม่สำคัญสำคัญที่เราคุยภาษาฟุตบอลนะจ๊ะอืมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ หรือใครจะส่ง Super Thanks นะครับ เป็น สติกเกอร์ขอบคุณนะครับ การสมัครสมาชิกช่องหรือแม้กระทั่งนะครับ หรือแม้กระทั่งการ กดไปดูตะกร้าสินค้าตรงนี้นะครับ ด้านมุมล่างซ้ายตรงนี้จะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์นะครับ สนใจยังไงก็ กดเข้าไปเลือกดูนะครับ เป็นสินค้าจากแอป Shopee นะครับ ที่ผมได้เอามาวางไว้ตาม ช่องทางการสร้างรายได้ของ YouTube นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละคลิปที่ผมลงไว้มันก็จะมีสินค้า หลากหลายกันไปนะครับ เท่าที่จะหามาวางได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เรื่องของฟุตบอลนะครับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ แล้วก็เสมอมา สองสอง แบบโดนนำสองครั้งก็ไล่ตีเสมอได้สองครั้ง มีทั้งมุมที่ดีแล้วก็มีทั้งมุมที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปตรงนั้นผมไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เอาว่าการจัดทัพ rotation ของอาร์เนอร์ชล็อตในค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบใดจะขัดใจเด็กหงส์มากน้อยขนาดไหนก็ลองมาแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับ ส่วนมุมมองของผมเชื่ออยู่แล้วว่าคืนนี้อาร์เนอร์จะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ยกเว้นแนวรุก นะครับ แนวรุกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดเนื่องจากตัวเลือกนะครับ มีค่อนข้างจำกัด จะมีดาวรุ่งโผล่มาในแดนหน้าใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ยังยังไม่ชัวร์ นะครับ ยังไม่ชัวร์แต่แดนกลางเนี่ยมีลุ้นนะครับ พวกดาวรุ่งอย่างเทเลอร์มอร์ตันนะครับเทร อะไรนะเอนโยนี่หรือนายโยนี่เนี่ย ที่มีชื่อ เป็นตัวสำรองในเกมกับอาร์เซนอลนะครับ อาจจะนะครับมีลุ้นคนใดคนหนึ่งอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็น ตัวจริงในเกมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคืนนี้ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ไปลองจัดทัพคร่าวๆแล้วกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของหงแดง จะไปถึงไหนนะครับ ในฐานะ แชมป์เก่า <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ เออนะครับ ก็ เป็นทางด้านของ ผู้รักษาประตูนะครับ ตรงนี้ก็ยัง ยังกึ่งๆอยู่ แต่ผมมองว่าในช่วงที่ อลิซงเบเกอร์บาดเจ็บนะครับ แล้วก็เควินเคเลเฮอร์เอง ลงเล่นเนี่ยนะครับ ถ้าชล็อตไม่คิดเยอะ นะครับ ไม่คิดเยอะก็ให้ เคเลเฮอร์ลงเล่นเลย เพราะว่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวด้วยหลังจากที่เสียสองประตูในเกมเจอกับอาร์เซนอล โดยว่าประตูแรกหลายคนบอกว่า โอ้ย ถ้าเป็นอาริซง เซฟได้แน่นอนนะครับ จากประตู ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ของอาร์เซนอลนะครับ โดยบุกโยซาก้าเนี่ย แต่ผมก็ไม่อยากอยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสอะไร เปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ายังไงเสียมือหนึ่งกับมือสองมันก็ต้องมีข้อแตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับ ไม่ใช่แค่เสียประตูแบบนั้นแล้วบอกว่า มือไม่ถึงบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาก็ต้องพัฒนาเจ้าตัวก็ไม่ได้อยากให้มันเข้านะแต่การยิงแสกหน้าแบบเนี้ยนะครับ ระดับปีเตอร์ชไมเคิล ผู้รักษาประตูระดับตำนานของปีศาจแดงก็เคยโดนยิงแสกหน้ามาแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ตรงนี้การที่เคเลเฮอร์ไม่ได้ปิดมุม เสาแรกให้มันมิดชิดมากนัก อาจจะเป็นเพราะเจ้าตัวก็ต้องอ่านเกมว่า บุกโยซาก้าเนี่ยนะครับ จะ ยิงหรือจะจ่ายเข้ามาปากประตูถูกไหมมันก็ต้องก็ต้องสองจิตสองใจนะครับ ถ้าบุกโยซาถ้าซาก้าไม่จ่าย แล้ว อ่าถ้าบุกโยซาก้าไม่ยิงโทษทีนะครับ ไม่ยิงแล้วจ่ายเข้าในมา จะทำยังไงนะครับ เคเลเฮอร์จะผวา มาบล็อกมาขวางมาปัดเซฟได้หรือเปล่า มันก็คนละทีอ่ะแต่พอมันเสียประตูไปแล้วมันอะไรก็ดูแย่ไปหมดนะให้กำลังใจกันไป ผมเชื่อว่าจุดเนี้ยชล็อตน่าจะเอามาประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะ เอ่อเจ้าจารอสก็ลงเล่นได้ดีนะครับ ลงเล่นแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีบ้าง แต่ผมมองว่าช่วงนี้ยังไงเสีย มือสองเนี่ยมันเป็นเคเลเฮอร์นะครับ แล้วก็โปรแกรม ในช่วงนี้เดี๋ยวก็อีกเนี่ยต้นเดือนก็จะมีพักเบรกทีมชาติแล้ว ผมว่าให้เควินเคเลเฮอร์ลงเล่นต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจน่าจะโอเคนะครับ ในมุมมองของผมตรงนี้ ส่วนแดนหลังนะครับ น่าสนใจ คนหนึ่งอ่ะ ผมว่าได้ออกสตาร์ทได้แน่คือจาเรลควอนซ่านะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ทางซ้ายเนี่ย อะไรล่ะ คอตตาซิมิกัสน่าจะจองนะครับ ทีนี้มาดูสองกองหลังอีกสองคนที่จะจับคู่กับควันซ่าแล้วก็ทางวิงแบ็กขวา ที่จะลงเล่น จะเป็นเทรนต์เลยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ผมมองว่า ทางขวาเนี่ยคอนเนอร์แบรดลีย์ กลับมาเรียกความฟิตมีโอกาสที่จะลงเหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะลงเหมือนกัน แต่ในมุมมองของผมอ่ะผมคิดว่าน่าจะให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยออกสตาร์ทก่อนนะครับ ออกสตาร์ทก่อนแล้วสักประมาณนาทีที่ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาค่อยเอาเจ้าหนูควอนซ่าลงมานะครับ เพราะว่า ลิเวอร์พูลเองก็เดี๋ยวจะต้องเปิดแอนฟิลด์เจอกับไบรตันในเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์ในวันเสาร์สี่ทุ่มด้วยนะครับวันนั้นก็ต้องเก็บเก็บสภาพความฟิตของเทรนต์ไว้เหมือนกันนะครับไอ้ตรงเนี้ยเชื่อว่าวิงแบ็คขวาจะเป็นเทรนต์อาร์โนที่ได้ออกสตาร์ทก่อนคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือคู่เซนเตอร์นะครับ มันก็น่าสนใจว่าจะเป็น โจโกเมสเลยไหมนะครับ ที่จะมา ประกบคู่จับคู่กับ คอนซ่า นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็ควรจะเป็นแบบนั้น คือคือให้ฟานไดกับ โกนาเต้ได้พักบ้าง แต่ถ้าเกิดว่า ทาง ชล็อตนะครับ ไม่ไว้วางใจก็อาจจะให้ ฟานไดหรือโกนาเต้นะครับ คนใดคนหนึ่งเนี่ยลงมายืนเป็นตัวจริงคู่กับเจเรลคอนซ่า แล้วก็โจโกเมสก็มีโอกาสที่จะถูก ในกรณีดังกล่าวนะครับ ในกรณีที่ถ้าชล็อตเลือก ระหว่างฟานไดกับ โกนาเต้คนใดคนหนึ่งลงตัวจริงคู่กับเจเรลคอนซ่าในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ นะคู่กลาง ตัววิงแบ็กขวาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะไม่ใช่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกสตาร์ทอาจจะเป็นโจโกเมสลงเล่นก่อน อ่า ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน ซึ่งออกได้หลายหน้ามากนะครับ ออกได้หลายมาก เพราะต้องดูเรื่องของสภาพความฟิตด้วย แบรดลีย์เองถามว่าลงเล่นตัวจริงเลยได้หรือเปล่า ก็ลงได้แต่ เพิ่งหายกลับมาไง อ่า ทีมงานสตาฟชล็อตจะเปลี่ยนหรือเปล่า จะเสี่ยงหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจ แดนกลางนะครับ เสียงก็โดยเฉพาะกูรูสายหงก็คงจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันคือ ไรอันกราเฟนแบกควรถึงเวลาที่ต้องได้พักผ่อนบ้างนะครับ เนื่องจากกรำศึกหนักมาทั้งทีมชาติทั้งสโมสร เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่ามีเปลี่ยนแน่ๆ ส่วนอีกหนึ่งคนที่จะได้ออกสตาร์ทแบบชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจาก มันมาจากปากของ ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ชล็อตเองก็คือวาตารุเอนโดกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ได้ออกสตาร์ทตัวจริงแน่นอน เหมือนเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมมา ห้าหนึ่ง ในรอบก่อนหน้านะครับ หนึ่งละ สองใครจะมายืนคู่เอนโดในเมื่อตอนนี้ลิเวอร์พูลเล่นกลางกลางคู่สองคนใช่ไหมอ่าเพราะนั้นกราเฟนแบกพักไปหนึ่งเอนโด ใครจะมาลงนะครับ ปกติแวนแบกจะยืนคู่กับอเล็กซิส น่าสนใจไหมอืม ผมมองว่า ถ้าเอาชัวร์ๆเบรกๆหน่อยเพราะอเล็กซิสเองก็มีช่วงบาดเจ็บมีช่วงแบบสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับกรำศึกหนักบ้างให้อเล็กซิสพัก เพราะฉะนั้นแดนกลางสามคนที่ผมเลือกเดาใจชล็อตเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ คู่กลางเนี่ยจะเป็นวาตารุเอนโดกับเคอร์ติสโจนส์นะครับจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงส่วนหน้าต่ำจะเป็นโดมินิกโซบอสไลเนื่องจากโซโบได้พักมาในเกมกับ อาร์เซนอล สองสอง ก็คือได้ลงได้มีชื่อเป็นตัวสำรองนั่นแหละนะครับ เนี่ยนี่คือสามแดนกลางแดนหน้านะครับแดนหน้า ขวาเนี่ยมันก็น่าสนใจว่า ชล็อตจะพักบังโมหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าสภาพความฟิตของซาร่ายังปึงปังอยู่แล้วก็เกมก็ไม่ได้โดนเกมกับอาร์เซนอลก็ไม่ได้แบบว่า โดนกระแทกกระทั้นอะไรมากมายนะครับ เพราะนั้นมองว่าทางขวาซาร่ายังจะต้องลงประจำการเป็นตัวจริงแน่นอน หน้าเป้านะครับหน้าเป้าก็ ดาวิดนูนเยสจองไปนะครับดาวิดนูนเยสจองไปตรงเนี้ย สองคนชัวร์ๆที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริง ส่วน ทางซ้ายนะครับเกมล่าสุดดิอาซออกสตาร์ทตัวจริงกับอาร์เซนอลนะครับ โคดี้กักโปนั่งเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มีโอกาสที่โคดี้กักโปจะออกสตาร์ทตัวจริง นะครับแล้วก็ลุยดิอาซนั่ง หรือนะครับหรือหรือหรือ ถ้ามันจะมีเซอร์ไพรส์หน่อยก็อาจจะเป็นทางด้านของดาวินนูนเยสนั่งนะครับแล้วก็ให้กักโปเล่น กองหน้าตัวกลางนะครับแล้วก็ให้ลุยดิอาซ ลงเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้าย ทุกอย่างนี่คือเป็นไปได้หมดนะครับทุกอย่างนี่เป็นไปได้หมดก็เดี๋ยวรอลุ้นกันในเกมคืนนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วอาร์เนอร์ชล็อตจะจัดทัพแบบใดแต่มี rotation แน่นอนแล้วก็จะมีดาวรุ่งคนไหนโผล่ขึ้นมาออกสตาร์ทในตำแหน่งตัวจริงหรือเปล่าซึ่งผมมองว่าดาวรุ่งถ้าจะได้ออกสตาร์ทเนี่ย ก็คงเป็นแดนกลางนะครับเป็นแดนกลางในกรณีที่ ชล็อตตัดสินใจพักทั้งอเล็กซิสกาเฟนแบกและโซโบเพราะนั้นมันก็จะเหลือแค่สองที่ได้ลงตัวจริงคือเอนโดและเคอร์ติสโจนส์ อ่า ก็จะเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งที่ว่างในแดนกลางนะตรงเนี้ยอาจจะเป็นเครนายโยนี่กับ เทเลอร์มอร์ตันที่มีลุ้นคนใดคนหนึ่งนะแต่ผมเชื่อว่าชล็อตไม่น่าจะเอาเด็กลงลงทั้งสองคนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันส่วนผลการแข่งขัน ลิเวอร์พูลเล่นเกมเยือนค่อนข้างดีนะครับปีนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะมี ชนะน่าจะชนะรวดมาก่อนที่จะมาเสมอกับอาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้เจอกับไบรตันซึ่งก็ถือว่าเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เป็นทีมระดับตอนนี้ไบรตันถือว่าเป็นทีมระดับกลางนะครับไม่ใช่ทีมเล็กแล้วนะเจอทีมใหญ่ทีไรนะมีอ้วกแน่นอนและผลการแข่งขันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะครับถือว่าพร้อมที่จะทำให้ทีมใหญ่น้ำตาตกได้เหมือนกันเพราะนั้นลิเวอร์พูลในวันที่จะมีการ rotation หลายตำแหน่งโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ฮาฟที่เสียประตูค่อนข้างเยอะกองหลังที่เสียประตูค่อนข้างอ่าประธานโทษกองหลังที่เสียประตู น้อยนะครับ น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้คือ ห้า ประตูเนี่ย ถ้ามันจะต้องมีการพักตัวผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคน มันก็อาจจะทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลน่ะ รั่วหรือว่าหลวมนะครับอ่าตรงนี้แหละมันจะเปิดโอกาสให้ ไบรตันได้โจมตีแต่นะครับแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นตระหนกไปเพราะว่าไบรตันเองก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างหลายคนนะครับตัวหลักๆนี่บาดเจ็บหลายคนให้ระวังทางด้านของดานิเอลเวลเบกไว้ด้วยก็ดีเพราะว่า ตอนนี้กำลัง top form รู้สึกจะยิงสามนัดติดแล้วนะครับดานิเอลเวลเบกนะตัวนี้แสบเหมือนกันแล้วก็เป็นเด็กเก่า ของแมนยูของอาร์เซนอลอะไรพวกนี้นะถือว่าเคยทำแสบใส่ลิเวอร์พูลมาแล้ว แต่ถ้าลูอิสดังกัปตันทีมเซนเตอร์ฮาฟของไบรตันไม่ได้ลงเนี่ยก็ลิเวอร์พูลก็ อาจจะอืมไม่ต้องไม่ต้องเครียดมากใช้คำว่าไม่ต้องเครียดมากเพราะว่า เอ่อรั่วกลางอากาศถ้าเกิดฟานไดโกนาเต้ไม่ลงแล้วฝั่งไบรตันมีลูอิสดังเนี่ยอันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะ <laughs> อาจจะอาจจะเรียกว่ากระอักได้เลยแต่ถ้าดังไม่ได้ลง อ่าก็ แฟนๆลิเวอร์พูลก็อาจจะหายใจคล่องหน่อยนะครับ ผลงานแข่งขันที่คาดแน่นอนผมก็คาดหวังว่าทีมเชียร์ของผมลิเวอร์พูลจะเข้ารอบต่อไปได้ แต่สกอร์ที่ชนะอาจจะไม่ได้ชนะเยอะเหมือนวันที่ถล่มเวสต์แฮมมารอบก่อนหน้านะครับก็คงจะเบียดชนะสัก สองหนึ่ง หรือ สามสอง ประมาณนี้ อ่าดีไม่ดีก็อาจจะถึงขั้น ดวลจุดโทษ <laughs>